นะคะ user ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมกามเทพสื่อรักนะคะ ห้องนี้เป็นห้องไอดอลของการนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อเอาไว้ด้วยนะคะ โหลดแอป Hello yo ของเรามานะคะ ค้นหา ID ที่ 1513782307 ย้ำอีกครั้งนะคะ ค้นหากันได้นะคะ 1513782307 นะคะ มีกิจกรรมดีๆ จัดให้ทุกท่านได้มาเข้าร่วมกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะสำหรับกิจกรรมนี้ชื่อว่ากามเทพสื่อรักก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตนะคะ อัดคลิปสั้นๆนะคะ ลง YouTube นะคะ แล้วท่านก็สามารถไป ดาวน์โหลดหรือก็ เปิดดูกันได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอดอลของเรานะคะ ฝากแอป Hello yo นะคะ ซึ่งเป็นแอปที่เอาไว้ใช้พูดคุยกันนะคะ โดยที่มียอดดาวน์โหลดสูงเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ มีหลากหลายกิจกรรมให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมเล่น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมร้องเพลง กิจกรรมทายใจ กิจกรรมร้องแรปเล่านิทาน ฟังเรื่องผีนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมบันเทิงอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสล็อตนะคะ สล็อตตู้เหลือง สล็อตตู้แดง กิจกรรมวงล้อหมุนโชคนะคะ หมาป่าล่าแต้มหรือกินดิโยของเรานะคะ และที่สำคัญแอปนี้เป็นแอปหาคู่ค่ะ ดังนั้นจึงมีกิจกรรมเกี่ยวกับคู่รักให้ทุกท่านได้เข้าร่วมเล่นกันนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนทัศนคติหาคนที่มีใจตรงกับเรานะคะ สามารถดาวน์โหลดกันได้เด้อ มีทั้งกิจกรรมในการ ขอคบ ขอคืนดี ครบรอบ แต่งงาน แล้วก็ยังมีกิจกรรมปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ อย่างเช่น กิจกรรมศิลานีนะคะ เรามีหลากหลายกิจกรรมให้ท่านได้กดติดตามเลยทีเดียว วันนี้สำหรับกิจกรรมกามเทพสื่อรักเป็นกิจกรรมอะไร เป็นกิจกรรมที่ปรับบุคลิกภาพทุกท่านนะคะ เพื่อเตรียมตัวในการหาแฟน หรือบางคนเนี่ย มีแฟนแล้ว แล้วจะมีเทคนิคหรือพิธีพิชิตใจอย่างไรนะ ให้แฟนอยู่กับเราให้เขารักเราก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นใครเป็นยังไงนะคะ โดยที่ กิจกรรมนี้จะมีแบบทดสอบความรักให้ทุกท่านได้ลองทำกันนะคะ แล้วท่านก็จะได้รู้ว่า เอ๊ะ สเปคฉันเป็นแบบไหน อะไรยังไงนะคะ แล้วก็ยังมีการสอนให้คุณจีบผู้หญิง จีบผู้หญิงทำยังไง จีบผู้ชายทำยังไง วิธีจีบแบบไหน วิธีอ่อยแบบไหนนะ จะทำให้เราได้ผู้ได้สาวกลับห้องไปล็อกห้องคุยกัน วันนี้เราจะมาบอกทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกดติดตามแล้วก็เข้าร่วมเล่นกิจกรรมได้นะคะ สำหรับ ใครที่ยังไม่มีคู่นะคะยังไม่มีคู่ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวนะคะเดี๋ยวเรามีวิธีนะคะเผยวิธีจีบผู้ชาย แบบสาวสวยให้ดูนะเขาบอกว่าวิธีจีบผู้ชายไม่ยากสวยอย่างเดียวก็ใช่ว่าผู้ชายมันจะติดตามสวยอย่างเดียวก็ใช่ว่าผู้ชายมันจะชอบบางครั้งผู้ชายก็อาจจะชอบพวกเข้าใจคำว่าสวยมักนกตลกมักได้ไหมมันก็จะมีแบบนั้นนะเราเกิดเป็นผู้หญิงถ้าอยากให้ผู้ชายชื่นชอบก็ต้องรู้จักมีมุกกันบ้างนะคะมีมุกบ้างมีคำพูดบ้างหยอดบ้างเลยนะคะแล้วก็จะมีมุกรวมๆฮาๆต่อไปนะคะเขาบอกว่า เดี๋ยวนี้เบ้าหน้าดีอย่างเดียวไม่ได้ยุคนี้ต้องมีสายฮาสายตลกกับเขาบ้างนะคะแต่ก่อนที่จะไปจีบหนุ่มๆด้วยมุกจีบเนี่ย เราก็ต้องมาเช็คก่อนนะว่าเราต้องทำตัวแบบไหนทำตัวยังไงเพื่อให้เขาชอบ เพื่อที่รอบนี้เราจะได้ไม่นกอยากมีแฟนต้องทำยังไงไม่อยากนก อยากลุยจีบผู้ชายก่อนก็พร้อมเลยนะคะสำหรับสาวบางคนสามารถเอาแคปชั่น นะเอาแคปชั่น หรือเอามุกไปใช้ได้ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะพี่ผู้ชายโต๊ะ8เป็นผู้ชายที่มีมุกตลกและก็เป็นผู้ชายที่มีคารมดีมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตโต๊ะ8นะคะเปิดไมค์มาพูดคุยกันหน่อยว่าถ้าวันหนึ่งที่จะให้ไปจีบสาวเนี่ยคุณมีมุกอะไรที่จะทำให้สาวๆว้าว แล้วก็กดติดตามคุณบ้าง มีไหมเอ่ย ฮัลโหล
มุกพี่อะมี3 เม็ดถ้าน้องโดนสักทีรับรองเข็ดไปถึงชีวิตแน่นอนงับ
นี่ อุ๊ยเดี๋ยวนะมีมุกแค่3 เม็ดจะให้เขาเข็ดไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
เม็ดเบนซ์
มีอีกไหมมีอีกไหม อืม อ่ะ
ขอ
แล้วทีนี้เขาบอกว่า
อนุญาตเสียบหูฟังแป๊บ
จ๋า
ไม่หน้าปากซอยมากเลยครับ
ได้ค่ะได้ ได้ฮะได้ฮะ อ่า โต๊ะข้างๆเขาบะเขามานะคะมีคำคมมีคำคมอะไรอีกว่าไงคะมีไหนไหนโต๊ะ
มา โอเคนะครับ คำคมไม่ค่อยเก่งขอคำนมได้ไหม
นี่ขอคำนมนมอะไรฮะนมจืดนมข้นหรือนมช็อกโกแลต
นมถั่วเหลือง
อ่ะนมถั่วเหลือง
ถึงคิวผมยังเนี่ยโหล
ยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึงฮะใจเย็นฮะอย่าเพิ่ง
โอเค โอเคปิดไมค์เดี๋ยวโดนว่าเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนมารยาทโอเค
อ่า โอเค นะคะ อ่ะ ทีนี้มีสาวๆคนไหนอยากจะเผยมุกเด็ดไหมคะมีไหม มีไหมมีไหมขอคิวสาวๆหน่อย เออพี่ร่านมา ไม่ใช่ ขออนุญาตขอโต๊ะนะคะพี่ร้านอยู่ไหน กดหนึ่งมาเลย พี่ร้านมีลูกมุกเด็ดไหมเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ user ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยหรือคนต่างชาตินะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่กิจกรรมกามเทพสื่อรักในวันนี้นะคะเขาบอกว่าไม่แน่นะเอาจริงๆมันเมื่อกี้มีน้องห้องนึงนะคู่ครองเขาอะเหมาะที่จะเป็นชาวต่างชาติมากเลยนะถ้าสมมติว่าเราได้คู่เป็นชาวต่างชาติได้ถือว่าแจ๋วเลยนะจ๊ะ หัด พูดภาษาอังกฤษเอาไว้นะคะจะได้ฟุตฟิตโฟไฟกันได้นะ อ่ะ
โอ้โหเห็นภาพเลยโดนท้าต่างชาติเข้าไปโอ้โทษทีโทษทีลืมปิดไมค์
สำหรับ <laughs> อ่ะทีนี้ มีเกมให้เล่น เรามีเกมให้เล่นคุณอยากรู้ไหมว่าเนื้อคู่ของเราจะเป็นใครลักษณะแบบไหนนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนลองทำตามแบบทดสอบนี้นะคะให้เอา วันเดือนปีมาบวกกันจนเหลือค่าเลขตัวเดียวนะคะแล้วเราจะมาดูกันวิธีการบวกกันก็คือถ้าเราเกิดวันจันทร์ ถ้าเราเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์คือเลข1วันจันทร์คือเลข2อังคาร3 4 5 6 7เดือนมกราเท่ากับ1กุมภาเท่ากับ2มีนาเท่ากับ3 4 5 6 7ไปเรื่อยๆส่วนปีนะคะนับปีชวดชวดฉลูขานเถาะชวดเป็น1ฉลูเป็น2ขานเป็น3เถาะเป็น4แล้วก็เอาทุกอย่างมาบวกกัน สมมุติว่าเราเกิดวันอาทิตย์ก็คือวันที่1เลข1ตรงกับเดือนกุมภาคือเลข2 1บวก2เท่ากับ3แล้วปีไหนปีกุลคือ12 1บวก2เท่ากับ3บวก12 3บวก12เท่ากับ15เอา1กับ5บวกกันได้เท่ากับ6นี่คือผลลัพธ์ อันนี้เท่ากับ12ใช่ไหมคะ12ก็คือเอา1บวก2เท่ากับ3เมื่อเราได้ผลลัพธ์เสร็จแล้วนะคะ เอามาคูณด้วย7สมมุติตัว8นะได้12บวกกันให้เหลือเลขตัวเดียวคือ3 3เอามาคูณ7มะเมียเหรอคะมะเมียเลข7ค่ะ มะเมียเลข7ได้ผลลัพธ์หรือยังได้ผลลัพธ์หรือยัง ถ้าใครได้ผลลัพธ์แล้วพิมพ์ลงมา แล้วเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนต่อไปได้ผลลัพธ์แล้วพิมพ์ลงมานะคะเดี๋ยวจะบอกขั้น
ขออีกรอบได้ไหมครับผมได้12เมื่อกี้ผมลืมฟังผมกินข้าวอยู่ขออีกรอบได้ไหมบวกอะไรลบอะไรบวกอะไรคูณอะไรผมงงไปหมดแล้ว
12ก็คือ เดี๋ยวใจเย็นเอา12 ให้บวกกันเหลือเลขตัวเดียว12บวกกันให้เหลือเลขตัวเดียว
<laughs> คือครับ
นะฮะ12บวกกันเหลือเลขตัวเดียวเท่ากับ3 ชวด ฉลู ชวด1ฉลู2ขาล3เถาะ4มะโรง5มะเสง6มะเมีย7มะแม8วอก9จอ10ละกา11กุล12
มานี่จุก
ได้หรือเปล่า ถ้าใครบวกเสร็จแล้วนะคะ
ต่อครับต่อครับ
ได้เลขอะไรแล้วนะ
ได้สามแล้วเมื่อกี้
จากนั้นเอา3คูณด้วย7หารด้วย9เหลือเศษเท่าไหร่จำเอาไว้
แป๊บหนึ่งผมขออนุญาตเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บ3คูณ7เท่ากับ21หารด้วย9 2.3ครับ
ดูจุดเอาไว้นะคะดูเศษเอาไว้นะดูเศษเอาไว้นะ ทุกคนทำได้แล้วใช่ไหมถ้าทำได้แล้วข้าพเจ้าจะเฉลยนะ ถ้าคุณ หารแล้วไม่เหลือเศษเลย เนื้อคู่ของคุณคือ จะเป็นคนนิสัยดีฐานะดีเป็นคนจริงจังชอบคบค้าสมาคมกับคนอื่นเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมมีมานะอดทนเป็นคนที่ต้องการให้คนอื่นมาเอาใจและเขาก็ต้องการให้คนอื่นมาลายล้อมเขาเขาจะเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวทุกหนทุกแห่งแต่บางครั้งก็เป็นคนที่อารมณ์โรแมนติกแต่สำคัญนะคะให้ระวังนะสำหรับคนที่ไม่มีเศษเนื้อคู่ของคุณเจ้าชู้มากครับ เจ้าชู้เลยทีเดียว สำหรับคนที่เหลือเศษหนึ่งล่ะครับเศษหนึ่งลักษณะภายนอกจะได้คนผิวขาวเป็นแฟนนิสัยเจ้าระเบียบใจเย็นจึงต้องการให้คุณอยู่ในระเบียบที่เขากำหนดไว้อย่างเคร่งครัดแต่เขาก็เป็นคนที่รักใครรักจริงและพร้อมที่จะแต่งงานกับคุณเสมอเพียงแค่คุณตกลงจะทำตามเขา